สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ NU Tutor รายการภาษาอังกฤษเพื่อความรู้ในการใช้ภาษาจากสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้รับวันนี้บรรยายโดยดิฉันเองนะคะ ดวงพรทองน้อยจากภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วันนี้เราก็จะมาถึงเรื่องของคำนามในภาษาอังกฤษแล้วนะคะคำนามในภาษาอังกฤษนั้นก็จะมีความแตกต่างจากคำนามในภาษาไทยอยู่ตรงที่ว่าคำนามในภาษาอังกฤษนั้นเราแบ่งออกมาเป็นคำนามที่นับได้กับคำนามที่นับไม่ได้นะคะ หรือที่เราเรียกว่าเป็น countable นะคะกับ uncountable nouns นะคะคำนามที่นับได้และนับไม่ได้นี้มีผลอะไรต่อการใช้ grammar มีเยอะเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ารูปฟอร์มของคำจะไม่เหมือนกันนะคะคำนามที่นับได้เนี่ยนะคะ จะสามารถที่จะอยู่ในรูปของเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมันเองสามารถที่จะเป็นเอกพจน์ เราสังเกตได้จากคำนามคำนั้นนะคะ จะขึ้นต้นด้วย article a หรือ an บอกว่ามีสิ่งเดียว เช่น an apple แสดงว่ามี apple อยู่ลูกเดียวนะคะ หรือจะใช้อยู่ในรูปพหูพจน์ คือมีหลาย ๆ สิ่งด้วยการเติม s ก็ได้นะคะ เช่น apples นะคะ เติม s ถามว่ามีผลไหมมีค่ะ เพราะถ้าหากว่ามันเป็นประธานของประโยค สิ่งที่ตามมาก็คือเราจะต้องมี verb ซึ่ง verb เนี่ยในภาษาอังกฤษนั้นจะผันตามประธานนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาก็จะต้องเติม s ถ้าหากว่าเป็น present simple นะคะ ถ้าเป็นพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม เพราะฉะนั้นเราจึงควรจะรู้ว่าคำนามที่เราใช้เนี่ยเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นจำไว้อันแรกเลยค่ะ คำนามอันไหนก็ตามที่สามารถเติม a an ได้นะคะ นับ หนึ่ง ชิ้นอันเดียว แล้วก็เป็นพหูพจน์เติม s ได้ คำนามตัวนั้นเป็นคำนามที่เราเรียกว่าเป็นคำนามนับได้หรือ countable noun นั่นเองนะคะ เราจะสังเกตได้เลยนะคะ เวลาที่เราจะถามเกี่ยวกับจำนวนของ countable noun เนี่ย เราก็จะถามด้วย how many นะคะ how many ใช้กับ countable เลย เราก็จะตอบเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้นะคะ อย่างที่เห็นว่าเรามี สอง รูปฟอร์มนะคะ เช่นคำว่า dog เราสามารถจะเป็น a dog one dog หรือ two dogs นะคะ เติม s ก็ได้นะคะ horse ก็เหมือนกันนะคะ เราจะเป็น one horse ม้าตัวเดียวหรือ two horses ม้าสองตัวก็ได้ ทีนี้การทำเป็นพหูพจน์ของคำนามนับได้เนี่ย บางคำนั้นอาจจะไม่ได้เติม s นะคะ แต่จะมีการเปลี่ยนรูปไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ระวังนะคะ โดยเฉพาะคำนามที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ หรือว่าเป็นคนเนี่ย มักจะเปลี่ยนรูปเป็นหลักเลย เช่น one man นะคะ แต่พอเราพูดถึงผู้ชายสองคนก็จะกลายเป็น two men นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ a woman ก็จะกลายเป็น two women เหมือนกัน รวมทั้งคำอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคนนะคะ เช่น a person ก็จะกลายเป็น two people a child ก็จะกลายเป็น two children นะคะ อย่างที่บอกส่วนใหญ่จะเป็นการเติม s แต่ถ้าเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับคนมักจะเปลี่ยนรูปตรงนี้แต่อาจจะต้องจำนะคะ ทีนี้ ประโยคเวลาเราใช้เราใช้ยังไงบ้างนะคะ พอมันเป็นคำนามที่นับได้เนี่ยเราชัดเจนเลยนะคะว่าเราใช้คำนำหน้านามหรือ quantifier เนี่ยเราใช้ a an ได้นะคะ a ในกรณีที่เป็นคำนามทั่วไป an ในกรณีที่คำนามคำนั้นนั้นขึ้นต้นด้วยสระนะคะ ขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะคะ เพราะฉะนั้นเช่นเราก็ใช้เลย there's a man at the door นะคะ อันนี้คือผู้ชายคนเดียว ทีนี้ถ้าหลายคนล่ะเราใช้อะไรนะคะ ถ้าเป็นหลายคนเนี่ยเรามีใช้ได้สองแบบนะคะ แบบแรกเลยเราไม่ต้องใช้ article ใดๆเลยนะคะ คำนามที่เป็นพหูพจน์นั้นอยู่ได้เองโดยไม่มี article นะคะ เช่นประโยคนี้เราจะเห็นว่ามีประโยคว่า I have นะคะ some oranges in my basket ถ้าเราไม่ต้องการจะใช้ some เนี่ยเราใช้ว่า I have oranges in my basket ได้ไหมได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราจะระบุว่ามีบ้างบางส่วนมีอยู่หลายชิ้นตัวนี้เราต้องใช้ some นะคะ เราก็จะใช้เป็น some ได้ถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะคะ I have some oranges นะคะ หรือถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เรายังใช้ a an the ได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธเราต้องการจะระบุว่าบางส่วนเนี่ยเราจะไม่ใช้ some ละ ในประโยคปฏิเสธเราจะเปลี่ยนเป็นใช้ any นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ เช่นเราบอกว่า I don't have a dog นะคะ อันนี้หมาตัวเดียวเราใช้ a ได้ แต่ถ้าเราพูดถึงโดยทั่วๆไป there aren't any flowers in the park นะคะ ไม่มีดอกไม้เลยนะในสวนสาธารณะนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็น any นะคะ not any ก็คือไม่มีเลยนะคะ ทีนี้ คำนามที่นับได้นะสังเกตได้ง่าย เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ มันสามารถเป็นได้ทั้งเอกพจน์นะคะ แล้วก็เป็นพหูพจน์ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคำนามที่นับไม่ได้นะคะ คำนามที่นับไม่ได้เนี่ยเป็นยังไง คำนามที่นับไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำนามที่เราไม่สามารถจะระบุจำนวนได้นะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นจำนามเอ๊ะขอโทษนะคะ เป็นคำนามที่พูดถึง ความคิดนะคะ หรือว่าของที่เราถือว่ามันมี จำนวนมากเกินไปเกินกว่าจะนับได้นะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีหลายคำเลย คำนามพวกที่เป็น abstract หรือเป็นความคิดทั้งหลาย เช่นความรัก ความจริง ความสวยพวกนี้นะคะ เราถือว่าเป็นคำนามนับไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยจะเคยเจอ love ใช่ไหมคะ truth beauty นะคะ ไม่มี a love a truth a beauty ไม่มีเลยนะคะ อันนี้พอเราถือว่านับไม่ได้นะคะ หรือคำนามที่มันเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เขารวมๆกันแล้วคิดเขาคิดว่ามันนับยาก เช่น ของเหลวนะคะ เช่นชาอย่างเงี้ยเรานับไม่ได้ก็จะเป็น tea เลยนะคะ money นะคะ ถ้าเป็นพวกสกุลเงินเนี่ยก็ถือว่านับไม่ได้ ข้าวเราถือว่าเม็ดมันเล็กมากนะคะ รวมๆกันเนี่ยก็จะเป็น rice เลยโดยที่แบบว่าไม่ได้นับนะคะ พวกนี้เราถือเป็นคำนามนับไม่ได้ พอมันเป็นคำนามนับไม่ได้ มันก็มีกฎเกณฑ์การใช้อยู่ว่า เราห้ามใช้ article a an the กับมันเด็ดขาด เพราะมันนับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำนามที่เราจะใช้ระบุจำนวนคำนามนับไม่ได้เนี่ย เราก็จะมีการใช้หนึ่งคือ some บอกว่ามีบ้างบางส่วนนะคะ หรือเราจะบอกว่ามีเยอะ เราอาจจะใช้ a lot of นะคะ much ก็ได้นะคะ a great deal of ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่ามีนิดหน่อย เราอาจจะบอกว่า a bit of นะคะ a little of อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มีอีกแบบหนึ่งก็คือเราอาจจะใช้พวก collective noun หรือว่าใช้พวกคำนามที่บอกกลุ่มก้อนให้มันนะคะ เช่น a cup of coffee a cup of tea นะคะ อันนี้ก็จะนับได้ขึ้นมา a bag of sugar นะคะ a kilo of นะคะ one liter of milk นะคะ อันนี้ก็คือนับได้ขึ้นมาแล้วว่า หนึ่ง ลิตรนะคะ a handful of flour นะคะ ก็คือแป้งสักหนึ่งกำมือนะคะ a pinch of salt เกลือสักหนึ่งหยิบมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิ่งที่นับได้ขึ้นมานะคะ ทีนี้เวลาที่ เราจะใช้พวกนี้นะคะ เวลาที่เราถามว่ามันมีของพวกนี้อยู่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เราก็จะใช้คู่กับ how much เมื่อกี้เราจำได้ใช่ไหมคะ ถ้านับได้ใช้ how many นะคะ ถ้าไม่ได้ก็คือ how much เช่นเราจะถามว่ามีคนอยู่กี่คนนะคะ เรารู้ว่าคนนับได้ เราก็จะถามว่า how many people are there มีคนอยู่กี่คนนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราจะถามถึงสิ่งของที่มันนับไม่ได้นะคะ เช่นเราอาจจะถามถึงน้ำตาล มีน้ำตาล สักหน่อยไหมนะคะะมีน้ำตาลเหลืออยู่เท่าไหร่ เช่นเราก็อาจจะถามว่า how much sugar do you have นะคะ มีน้ำตาลเหลือสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะอย่างประโยคนี้ตัวอย่างก็มีนะคะ he did not have much sugar left แสดงว่ามีน้ำตาลเหลืออยู่ไม่มากนะคะ หรือ how much rice do you want ต้องการข้าวมากสักแค่ไหนนะคะ อ่ะทีนี้ ข้อที่เป็นคำนามนับได้กับนับไม่ได้เนี่ยไม่ยาก แต่ว่าอันที่จะมียากขึ้นก็คือบางทีเนี่ยเวลาเราใช้จากภาษาไทยแล้วไปเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยความรู้สึกของเราคือคำพวกนี้มันน่าจะนับได้นะคะ แต่มันกลายเป็นคำนามที่นับไม่ได้ในภาษาอังกฤษนะคะเราอาจจะต้องจำไว้บ้างว่าเป็นคำนามอะไร อันแรกเลยถ้าเป็นกลุ่ม คำนามเช่นเป็นคำที่เป็นพูดถึงของที่หลาย ๆ สิ่งด้วยกันนะคะ เช่นถ้าเราพูดถึง กระเป๋า กระเป๋าเดินทางนะคะ ถ้าเราพูดถึง bags พูดถึง suitcases นะคะ พวกนี้นับได้หมดเลยนะคะ กระเป๋าถุงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเรานับรวมๆกันเป็นภาพรวมว่าเป็นสัมภาระที่เราเอาไป เป็น baggage ตัวนี้จะนับไม่ได้นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า เครื่องเรือนของเราเนี่ยนะคะ ถ้ามันเป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้นะคะ เป็น desk เป็น tables นะคะ เป็น chairs นับได้หมดเลยนะคะ แต่ละชิ้น แต่ถ้ารวมๆกันแล้วเรียกเป็นเครื่องเรือนทั้งหมดนับไม่ได้นะคะ เช่น furniture ก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะอ่ะในนี้มีคำไหนบ้างที่เราจะมาให้ดูนะคะ เช่นคำว่า work นะคะ ในภาษาอังกฤษถือว่านับไม่ได้นะคะ travel นะคะ อันนี้ก็นับไม่ได้ weather อันนี้ถ้าพูดถึงสภาพบรรยากาศโดยรวมนี่นับไม่ได้นะคะ traffic อันนี้ก็นับไม่ได้นะคะ ถ้าเราพูดถึงแบบว่าการจราจรโดยทั่วไป bread อันนี้ถ้าพูดถึงโดยรวมๆนะคะ เช่นขนมปังเนี่ยเรานับถือว่านับไม่ได้ เพราะว่าสำหรับไอเดียของ ฝรั่งแล้วเนี่ยขนมปังก็จะเหมือนกับข้าวเลยค่ะ คือเป็นอาหารทั่วไปมันก็ไม่นับนะคะ เพราะว่าฉะนั้นก็จะนับไม่ได้นะคะ uh, accommodation ถ้าพูดถึงที่พักโดยทั่วๆไปเลยเนี่ย จะนับไม่ได้นะคะ แล้วก็มี news นะคะคำนี้มี s อยู่แล้วแต่นับไม่ได้นะคะ เราถือว่าเป็นคำนามนับไม่ได้เลย ทีนี้มันจะน่ากลัวตรงไหน ตรงที่ว่าในนี้เนี่ยมันจะมีอยู่บางคำ มันเป็นคำนามที่ทั้งนับได้และนับไม่ได้ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยภาษาอังกฤษมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นคำนามบางคำเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เช่นเราจะบอกว่า coffee เนี่ยนับไม่ได้อ่ะในปัจจุบันก็มีนับทั้งนับได้นับไม่ได้ขึ้นมาละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคำนามที่มันทั้งนับได้นับไม่ได้เนี่ยมีมีหลายคำเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าเวลาที่มันนับไม่ได้เนี่ยมักจะพูดถึงแบบว่าภาพรวมๆหรือโดยทั่วๆไปนะคะ แต่ถ้าเวลาที่มันเปลี่ยนให้เป็นนับได้ขึ้นมาเนี่ย มันจะหมายถึงสิ่งที่มันเป็นเฉพาะเป็นหนึ่งอัน หรือว่าเป็นอันใดอันหนึ่งนะคะ เช่นอย่างคำแรกเราอาจจะเจอคำว่า hair บ่อยๆ hair ที่แปลว่าผมเนี่ยค่ะ hair เนี่ยปกติเหมือนจะเป็นคำนามนับไม่ได้ แต่จริงๆแล้วคำนี้เป็นคำนามที่ทั้งนับได้และนับไม่ได้นะคะ ถ้าเราใช้คำว่า she has long blonde hair นะคะ ถ้าตัวนี้หมายถึงคำนามนับไม่ได้เลย ก็คือพูดถึงว่ามีผมสีบลอนด์นะคะ ผมทั้งหัวเลยแล้วถึงมานับไม่ได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนประโยคนี้เป็น my mother is getting a few gray hairs now hair เติม s หมายความว่ายังไง แสดงว่ามีผมงอกบ้างบางเส้นแล้วนะคะ อันนี้เราถือว่านับเป็นแบบเส้นๆหลายเส้นนะคะ จะอันนี้จะนับได้ขึ้นมา หรือถ้าเราไปกินข้าวที่ร้านอาหาร แล้วเราตักต้มจืดขึ้นมาแล้วเราพบว่ามีสิ่งไม่พึงประสงค์ I found a hair in my soup อันนี้ก็เจอแล้วแสดงว่าเรามีขนหนึ่งเส้นหรือผมหนึ่งเส้นอยู่อยู่ในซุปของเรานะคะ อันนี้ถือว่านับได้ เพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งเส้น ตัวนี้จะเป็นข้อที่คนที่เรียนภาษาอังกฤษใหม่ๆเนี่ยจะมีความสับสนนะคะ บางทีเนี่ยจะบอกว่า uh, she has a long hair อันนี้ไม่ได้เลย มันจะหมายถึงว่ามีผมแค่เส้นเดียวยาวๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบนหัวเนี่ย ผมทั้งหัวนับไม่ได้ ถ้าเป็นผมเป็นเส้นๆถึงจะนับได้นะคะ ทีนี้คำต่อไปที่มีอีกเมื่อกี้ที่พูดแล้วนะคะ ก็คือพวกเครื่องดื่มทั้งหลายเนี่ย พวก coffee water นะคะ beer tea soda พวกเนี้ยปกติมันเป็นคำนามที่นับไม่ได้เนาะ เพราะเราพูดถึงอยู่แล้วนะคะ ก็คือแบบว่าอ่ะพวกที่เป็นเครื่องดื่มน้ำๆเนี่ยนับไม่ได้ แต่ในปัจจุบันเราถือว่าเครื่องดื่มพวกนี้มันเสิร์ฟมาเป็นแก้วนะคะ เราก็เลยนับได้นะคะ เช่นถ้าเราไปสั่งในร้านอาหารเนี่ยนะคะเนี่ยสามารถอาจจะเคยเจอคนพูดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าแบบพูดเป็นเครื่องดื่มแก้วๆเนี่ย Can you bring us tea coffees with milk and two herbal teas? ขอกาแฟใส่นมสามแก้ว แล้วก็ชาสมุนไพรสอง อันนี้คือนับได้เพราะเขาหน่วยที่เขาหายไปคือเป็นแก้วนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเขาพูดเป็นในฐานะที่มันเป็นเครื่องดื่มแก้วๆในร้านอาหารเลย เหมือนเราเข้าไปในร้านอาหารนะคะ เข้าไปในร้านกาแฟเราอาจจะบอกว่า two coffee please, two latte please ได้เลยนะคะเนี่ยสามารถจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะคะ เราจะถือว่านับได้ แต่ถ้าเป็นคำนามทั่วไปเนี่ยเราก็จะถือว่ามันยังนับไม่ได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูในรูปประโยคว่าเราใช้แบบไหน I drink a lot of coffee but I don't drink very much beer. ดื่มกาแฟเยอะแต่ไม่ค่อยดื่มเบียร์นะ อันนี้ในภาพรวมทั่วไปไม่ได้บอกว่าดื่มกาแฟกี่แก้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำพวกนี้มีทั้งนับได้แล้วก็นับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอใครพูดแบบ may I have a coffee ก็ต้องบอกเขาว่าเออใช้ได้นะ ไม่ใช่ไปบอกเขาว่าคำนามอันนี้นับไม่ได้ มันเป็นได้ทั้งสองอย่างนะคะ หรืออีกอันหนึ่งที่เราเคยเจอกันนะคะ เช่นคำว่า memory อย่างเงี้ยค่ะ memory นั้นก็เป็นทั้งคำนามที่นับได้และนับไม่ได้ ถ้าเรานับเป็นครั้งเลยว่าความทรงจำเกี่ยวกับอะไรครั้งใดครั้งหนึ่งเนี่ย เราสามารถที่จะนับได้นะคะ เช่นในกรณีนี้อย่างที่บอกนะคะ I have fond I have fond memories of volleyball games in my friends and I used to play in college นะคะ ก็คือมีความทรงจำที่ดีๆ เกี่ยวกับแมตช์การเล่นวอลเลย์บอลหลายครั้งเลยที่เล่นสมัยตอนอยู่มหาวิทยาลัยนะคะ อันนี้ถือว่านับได้นะคะ แต่ถ้าเราพูดถึงความทรงจำพูดถึงความสามารถในการจำหรือความจำทั่วๆไปเนี่ย เราอาจจะนับไม่ได้นะคะ I have terrible memory. I always forget people's names นะคะ ตัวนี้เราจะพูดถึงว่าความจำเราไม่ดีนะคะ ตัวนี้อาจจะไม่มีอะนะคะ ในประโยคตัวอย่างเนี่ยอาจจะมีอะเกินมานิดนึงจริงๆ คือ I have terrible memory เลยนะคะ นับไม่ได้นะคะ เราจำจำไม่ได้เลยว่าแบบเออ ชื่อคนเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อีกคำหนึ่งที่นิยมผิดกันเยอะเลยคือคำว่า room นะคะคำว่า room เนี่ยมันมีได้ทั้งนับได้และนับไม่ได้ที่เราคุ้นกันก็คือเราจะคุ้นคำที่นับได้ว่ามันเป็นห้องนะคะ เรารู้ว่า room เนี่ยมันคือห้องต่างๆนะคะในบ้านในอพาร์ตเมนต์ในโรงแรมหรือในไหนก็ตามนะคะ เช่นเราอาจจะบอกว่า our house has five rooms นะคะ the kitchen, bedroom, bathroom, living room and family room นะคะ เป็นคำที่ออกเสียงยากสำหรับครูเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นคำนี้นับได้ค่ะนะคะ ห้องอะไรบ้างนะ มีกี่ห้อง แต่ถ้าหากว่า room นะคะ ตัวนี้หมายถึง space หรือหมายถึงพื้นที่ว่างเนี่ย มันจะนับไม่ได้นะคะ I will make some room for these new books in the bookshelf. ตัวนี้หมายถึงอะไรคะ จะหาที่ว่างเพื่อที่จะวางหนังสือเล่มใหม่ที่ชั้นวางหนังสือไม่ได้หาห้องแล้วนะ เป็นแบบว่าแค่ที่ว่างที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตนะคะ rooms นะคะ เติม s นับได้เป็นห้องๆนะ แต่ถ้า room ที่เห็นไหมคะ ตามด้วย some ก็จริงนะคะ some room แต่ว่านับไม่ได้เนี่ย เราก็ถือเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ หรืออย่างคำว่า time ก็มีทั้งนับได้และนับไม่ได้นะคะ ถ้า time เติม s เมื่อไหร่นับได้แปลว่าครั้งนะคะ I have been to Tokyo three times นะคะ อันนี้เคยไป สาม ครั้งแล้ว แต่ถ้านับไม่ได้แปลว่าเวลานะคะ I didn't have enough time to finish reading the book. อันนี้ก็คือมีเวลาไม่พอนะคะอ่าทีนี้มีอีกอันนึงนะคะก็คือ paper นะคะ ตัวนี้ก็มีทั้งนับได้และนับไม่ได้ ถ้านับได้หมายถึงรายงานนะคะที่เราทำนะคะ เป็น paper ที่เราส่งอาจารย์ หรือว่ารายงาน report ต่างๆที่เราทำเนี่ยนะคะ เอกสารก็ได้นะคะ ตัวนี้จะนับได้นะคะ เช่น I show my papers to the immigration agent นะคะ ก็ให้เอกสารให้รายงานไป แต่ถ้าเราพูดถึงกระดาษเลยเนี่ยนับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ I need to buy some paper. Our printer is all out นะคะ ต้องซื้อกระดาษละนะคะ เครื่องปรินเตอร์ทุกเครื่องเนี่ยกระดาษหมดเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นคิดว่าวันนี้ทุกคนน่าจะพอได้ความรู้เกี่ยวกับคำนามที่ทั้งนับสองแบบระดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติม ฝากข้อความไว้ที่เว็บไซต์ของสถานีวิทยุหรือว่าใน YouTube นี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาเท่านี้ สวัสดีทุกคนค่ะ